มีใครทำนายได้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
ถูกต้องครับ
แต่ถ้าเกิด คือผมมีความเชื่อตลอดมาว่าโอกาสจะเกิดในอ่าวไทยน้อยมากหรือแทบจะไม่มี
ครับ
เพราะทางฝั่งนี้เนี่ยมันไม่มีรอยเลื่อนใหญ่ๆอันนี้ข้อมูลเดิมนะอาจารย์นะ
ครับครับ
แล้วก็เราเชื่อแต่ว่าคือถ้าฝั่งอินโดนีเซียหัวเกาะสุมาตราลากเส้นตรงขึ้นมาเข้าพม่าเลยเนี่ยอันนั้นรอยเลื่อนใหญ่ๆเลย
ครับ ครับครับ
ลงมาตรงกับภูเก็ตเราก็เกาะนิโคบา
ครับ
ลงไปก็เกาะสุมาตรา
ครับ
แถวนี้แผ่นดินไหวอยู่เป็นประจำ
เป็นประจำครับถูกต้อง
เมื่อปี 47 เกิด 9 ริกเตอร์
ครับ
สึนามิมาถึงประเทศไทยเสียหายเป็นโศกนาฏกรรมของมนุษยชาติ
ครับ ครับ ครับถูกต้องครับ
แต่ไม่รู้ว่า ทางอ่าวไทยมันจะเกิดขึ้นได้เกิดอะไรขึ้นอาจารย์
ครับ ครับ คือมันมีโอกาสฮะคือความจริง บริเวณอ่าวไทยเนี่ยก็มีรอยแยกแผ่นดินไหวซึ่งใหญ่นะฮะ
ใหญ่นะฮะ
ครับใหญ่ฮะก็คือรอยเนี่ยจะอ้อมมานะฮะอ้อมมาทางขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรฮะอาจารย์
ครับก็รอยจะอ้อมมาทางสุมาตรานะฮะ
นี่คือหัวเกาะสุมาตราถ้าเราดูตรงนี้นะฮะ
สุมาตรา มาจากนี่นะฮะเข้ามานี่นะฮะอ้อมมานี่อ้อมมานี่แล้วก็ผ่านอย่างนี้ มาเข้ามาฟิลิปปินส์
เอารอยเดียวกัน
คือพูดว่า
รอยต่อเนื่องกัน
ต่อเนื่องกันฮะคนละรอยจะต่อเนื่องกันครับ
คือสึนามิคราวก่อนเนี่ยอยู่ประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะ
ถูกต้องครับที่เกิด
นี่เป็นเกาะสุมาตราแล้วหัวเกาะสุมาตรามันบังนิดนึง
ถูกต้องครับ
แต่ขนาดมันบังนิดนึงเนี่ยนะฮะ อินโดนีเซียเนี่ยหายไปเป็นจังหวัดเลย
ครับอาเจหายไปหมดครับ
ประเทศไทยเนี่ยขนาดหัวเกาะบังนิดนึงเนี่ยท่านผู้ชมฮะเข้าสู่ประเทศไทยแถบนี้เนี่ยนะภูเก็ตกะพังงากระบี่
ถูกต้องครับ
นะฮะเขาหลักแถวนี้โดนเต็มๆเลยเนี่ยนะท่านผู้ชมฮะนี่
ครับ
รอยเลื่อนนี้เนี่ยนี่แถวนี้นิโคบาเข้าพม่า
ครับ ครับประมาณ
อาจารย์ก็บอกว่ามันก็ต่อเนื่องอ๋อ
ครับเรื่อง ก็ต่อมานี่นะฮะแต่มันเพียงแต่ว่าอยู่คนละแผ่นแค่นั้นเองนะแผ่นฟิลิปปินส์ก็เป็นแผ่นฟิลิปปินส์ของเขา
มานี่
แผ่นยูเรเซียของเรานี่คือแผ่นเดียวกันแผ่นใหญ่แผ่นเดียวกันนะฮะแผ่นสุมาตรานี่ก็แผ่นเขาเรียกแผ่นอินเดียออสเตรเลียก็แผ่นนี้นะฮะแต่มันก็คือเป็นรอยแยกระหว่างแผ่นซึ่งใหญ่เป็นรอยแยกเพราะฉะนั้น
ก็คือแผ่นต่อแผ่นมันก็แยกกันอย่างนี้
ถูกต้องครับ นะเพราะฉะนั้น สังเกต เกิดแผ่นไหวบ่อยมากนะฮะฟิลิปปินส์
ใช่ครับ
บ่อยมากเลย
ทั้งแผ่นดินไหวภูเขาไฟภูเขาไฟนี่ก็คือแผ่นดินไหวแบบหนึ่งนะ
นะฮะ ครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้น ความเป็นไปได้ที่เกิดบริเวณนี้ ผู้เชี่ยวชาญจากเมืองนอกเขาก็บอกว่าขณะนี้แผ่น ยูเรเซียนแผ่นใหญ่เนี่ยมุดใต้แผ่นฟิลิปปินส์ประมาณ38เมตร นะ
คือเราไปทับอยู่แล้วฮะ
ครับก็คือเราตอนแรกมันเกยกันอยู่อย่างนี้ฮะเราก็ดึงแผ่นฟิลิปปินส์ลงมาดึงมาฟิลิปปินส์ก็ต้องงอตาม
อ๋อ
งอตามเพราะฉะนั้น ตอนนี้มันงอ38เมตร จากแนวราบ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่มันจะดีดตัวนี้ไม่มีใครคาดการณ์ได้
รออยู่ว่าเมื่อไหร่แผ่นฟิลิปปินส์จะดีดกลับ
จะดีดกลับไปในที่เดิม
ดีดขึ้นกลับไปที่เดิม
ใช่ครับ
ก็แปลว่าเกิดแผ่นดินไหวเลยทันที
แผ่นไหวเกิดแผ่นไหวทันทีนะฮะเพราะฉะนั้นตัวเลขตัวนี้ทำไมเขาถึงบอก38เพราะเขามี GPS วัดนะตลอดเวลาติดตามต่อเนื่อง
38 เมตร
ครับขณะที่เกิดเมื่อปี 47 เนี่ย แผ่นออสเตรเลียมุดใต้แผ่นเราเนี่ย20 เมตรแล้วดีด
แผ่นเราดีด
ครับแผ่นเราดีดทันทีตั้งเกิดปรากฏการณ์สึนามิครั้งใหญ่โศกนาฏกรรม 47
คือมันเกยเข้ามาแค่20 เมตร
ครับแล้วมันก็ดีดทันที
ดีดเนี่ย 9 ลิตร
ดีด9 ลิตรทันที
อันนั้นเนี่ยเกยเข้าไป
38 เมตรละ
38 เมตรเกือบเท่าตัว
ครับ
ก็แปลว่าจุดเสี่ยงไม่ได้ดีแต่เฉพาะแถวนี้แล้ว
ครับถูกต้อง
ถ้าฟังจากอาจารย์เนี่ยนะ
ใช่ครับ
คือเราจะระวังทางนี้ตลอด
ไม่เป็นไปไม่ได้ครับ
เราระวังซื้อทุ่นวัดคลื่นสึนามิเพื่อเตือนภัยเราทำฝั่งนี้หมดนะอาจารย์นะ
ใช่ถูกต้องครับ
เรายังไม่มีฝั่งนี้เลยนะ
ครับยังไม่มีฝั่งนี้ครับ
เพราะเราไม่คาดคิดว่ามันจะมีความเสี่ยงตรงนี้
ความจริงก็เราก็คาดคิดนะครับมีความเสี่ยง มีอยู่แล้วฮะแต่ว่าประเด็นเนี่ย ความรุนแรงฝั่งนี้จะรุนแรงกว่า
เพราะมันใกล้มาก
นะมันใกล้แล้วก็คลื่นสูงที่บ้านน้ำเค็มคลื่นสูง 19.6 เมตรเราไปวัด
19.6 เมตร
ครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ว่ามันรุนแรงมากนะฮะบ้านน้ำเค็มลาบเป็นหน้ากอง
ฮะ
นะฮะเพราะอย่างนี้
บ้านน้ำเค็มที่พังงา
ใช่ที่พังงา
นะฮะแต่คราวนี้เป็นยังไงฮะอาจารย์ถ้ามันเกิดเราไม่รู้ว่าคือหรือว่าถ้ามันเกิดดีดขึ้นมาเนี่ยอาจารย์คิดว่ามันใหญ่
ครับ คราวนี้ ดีขึ้นมา มันต้องใหญ่เพราะมันมุด38 เมตรมันใหญ่มันรุนแรงมากนะฮะ
หรือมันจะค่อยๆขยับแกะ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 
ถ้ามันดีด อันนี้ก็มีความเป็นไปได้
ค่อยๆหลุด
นะฮะเป็นไปได้
คืออย่างนั้นอาจจะแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวแต่ไม่ใหญ่
ก็ให้ ไม่ใหญ่ใช่
หรือมันจะดีดแบบกรณีนี้คือ ตึ้งขึ้นมา
พุ่งมาเลยใช่ครับแต่ก่อนเนี่ยเราคิดว่าแผ่นไหวขนาดใหญ่เนี่ยฮะ500 ปีเกิดครั้ง
ฮะ
600 ปีเกิดครั้งนะเราลองมาดูประเทศชิลีนะฮะตัวอย่างเลยนะ
ครับ
เมื่อ50 ปีที่แล้ว 2503 เกิดแผ่นไหวที่รุนแรงที่สุดในโลกนะฮะ
ครับ
9.5 ริกเตอร์สถิติรุนแรงที่สุดในโลกนะฮะแล้วมาเมื่อต้นปีนี้เองเดือนกุมภาเกิดที่เดียวกันเลย
ครับ ก็แปลว่า50 ปี
8.6 ริกเตอร์ นะน้องๆมาหน่อยอันดับ 5นะครับเพราะฉะนั้นแผ่นดินไหว
ฮะ
ไม่จำเป็นต้อง500 ปี600 ปีนะฮะ เพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่าคนชิลีอายุ50ขึ้นไปในโชคดีเจอ2 ครั้งเห็นไหมแผ่นดินไหวขนาดใหญ่2ครั้งเลยเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่จะเกิดเนี่ยเราไม่รู้นะฮะคนสังเกต
ฮะ แผ่นดินไหวเราทำลายไม่ได้
ทำไมไม่ได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง พร้อมที่จะรับแค่นั้นเองนะเตรียมพร้อมนะให้ตระหนัก
ถ้าสมมติว่ามันเกิดความรุนแรงมันอาจารย์คิดว่าจะขนาดไหน
ผมว่า 8.5 ขึ้นไป
8.5 ขึ้น
ครับ 8.5 ขึ้นนะเราจำเป็นต้องก็เลยศึกษาว่าถ้า 8.5 จะเกิดอะไรขึ้น
ฮะ
นะฮะโดยกรณีนี้นะฮะหลังจากแผ่นไหวเนี่ย
อันนี้อาจารย์ไปเข้า6 นาที
เมื่อเข้าโปรแกรมนะฮะเข้าโปรแกรมคำนวณแล้วว่าถ้าเกิดขึ้นมาแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
ฮะ ครับ
นะฮะก็สร้างสถานการณ์จำลองขึ้นมาหลังจาก6 นาทีคุณสุริยะเห็นไหมฮะ ฟิลิปปินส์นี่น้ำจะลดก่อนนะฮะเขตสีน้ำเงินน้ำลดเห็นไหมฮะฟิลิปปินส์จะเห็นน้ำลดก่อนแล้วภายใน6
ฮะ
นาทีเข้าปะทะคลื่นใหญ่เข้าเลย10 เมตร นะฮะ คลื่นใหญ่ลูกใหญ่นะฮะเพราะใกล้มากนะฮะ
ฮะ ก็คือพอมันเกิดรอยเลื่อน
จังหวะที่ดีด
ดีดปุ๊บน้ำยุบก่อน
น้ำ ครับน้ำยุบเป็นฟิลิปปินส์นะฮะ
ดูดน้ำลงไปดึงน้ำจะหายใช่ไหม
ชาหามจากฟิลิป
แล้วก็ขึ้นมาเป็นคลื่นละ
ขึ้นมาเป็นคลื่นละนะฮะ
อันนี้บอกถึง10
เป็นนี้
เมตรเลย
ครับทั้ง10 เมตร
เข้าโจมตีฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์ทันทีนะฮะ
ฮะ
หลังจากนั้นก็เวลาถัดมานะอันนี้ขณะนี้6 นาทีนะฮะลองเลื่อนเวลาไปดูนะฮะ
ฮะ ฮะ
คลื่นก็จะเดินทางความเร็วของคลื่นเนี่ยมันประมาณ400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะฮะความเร็วเพราะฉะนั้น ค่อยๆเดินทางนี่ 30 นาทีละครึ่งชั่วโมงนะฮะ
ครึ่งชั่วโมง อันนี้ประเทศไทยนะท่านผู้ชมอันนี้เวียดนามนะฮะ
ครับฮะ ถูกต้องครับ
ฮะ
เพราะฉะนั้นขณะนี้หน้าคลื่นนะฮะค่าคลื่นขณะนี้สูงสักประมาณ6เมตรนะฮะจาก10เมตรตกเมื่อกี้นะฮะ
ฮะ
ก็ค่อยๆลดลงมาแล้วนะฮะคลื่นเวลาเดินทาง คลื่นก็เหนื่อยเหมือนกัน
ฮะ
นะฮะก็คือในท้องทะเลลึกคลื่นก็จะไม่สูงมากเท่าไหร่นะ
เมื่อสักครู่6 นาทีใกล้ๆเกาะฟิลิปปินส์
ครับ ครับ
นะตอนนี้ครึ่งชั่วโมง
ครับ
มันเริ่มกระจายออกมาแล้วต่อฮะ
เริ่มกระจายออกมานะฮะหลังจากนั้นก็จะเดินทางแบบ
แต่หน้าคลื่นจะสูง
ครับหน้าคลื่นจะสูงนะฮะอันนี้1ชั่วโมง
ฮะ
นะ 1 ชั่วโมงแล้วครับ
1 ชั่วโมงนะฮะ 1 ชั่วโมงเกือบถึงเวียดนามแล้วนะ
เกือบถึงครับเพราะฉะนั้น จากหาดเราเนี่ยมาถึงตรงนี้ประมาณ 2,000 กิโล
2,000 กิโล
ครับและน้ำบริเวณนี้น้ำเราตื้น นะฮะน้ำยิ่งลึก
ฮะ
จะเดินเร็ว นะฮะน้ำยิ่งตื้นจะเดินช้า นะแล้วก็
อ๋อ
ความสูงขึ้นจะลดลงเพราะว่ามันมีความฝืดท้องน้ำเข้ามานะมันก็จะลดลงฮะ
ก็คือภูมิประเทศยังโชคดีว่า
โชคดียังโชคดีบ้างครับ
ก็คือน้ำตื้น
ใช่ครับ
ฮะ
ฮะเพราะฉะนั้น1 ชั่วโมงนะ
อันนี้1 ชั่วโมงผ่านไป
ครับเดี๋ยวถัดมานะ2ชั่วโมงเข้าประเทศเวียดนามทันที
นี่ก็จะโดนเต็มๆคลื่นก็สัก
โดนเต็มๆฮะบริเวณนี้นะฮะ
4-6 เมตรมั้งอาจารย์นะ
สัก 4-6 เมตรได้ฮะขึ้นไป
ที่เข้าโจมตีเวียดนามเนี่ยนะฮะถ้าเกิดกรณีแผ่นฟิลิปปินส์ที่ว่านี้
เวียดนาม ครับ ใช่ครับ
ฮะ
นะ
นี่2 ชั่วโมง
ครับตรงนั้นหน้าคลื่นตัวนี้เห็นไหมฮะก็จะเดินเข้าไปอีกเห็นไหมขณะนี้5 ชั่วโมงแล้วนะฮะเข้าไปอีก
5 ชั่วโมง
ฮะเข้าไปหน้าคลื่นจะจางลงเห็นไหมฮะก็แสดงว่าความสูงมันไม่มากแล้ว นะไม่มากแล้วฮะ
ฮะ ก็จะลดลงละ
เดี๋ยวลองดูน่าจะลดลงแล้วนะฮะ
นะฮะโอ้โหแต่เวียดนามถ้าเกิดขึ้นนี่ฟิลิปปินส์นี่เราไม่ได้พูดถึงใช่ไหมอาจารย์
ถ้าไม่ต้องพูดถึงฮะฟิลิปปินส์นี่เต็มรับสถานการณ์อย่างเต็มที่แล้ว
มันจะหนักมากเป็นเกาะทั้งนั้นเลยเนี่ยนะฮะแต่ว่านี่ดูฮะความถี่แต่ว่ามันจะไม่สูงเหมือนช่วงแรกที่เขาโจมตีฟิลิปปินส์
ครับ ใช่ครับ ใช่ฮะ
ก็จะลดระดับลงมาแต่โอ้โหรัศมีมันโดนทั้งแถบเลยนะฮะด้านนี้เนี่ยเวียดนามแต่เผลอๆกัมพูชาด้วยนะฮะเนี่ย
ครับ เอาก็มากัมพูชาด้วยครับ
นะฮะ ฮะนี่5 ชั่วโมงฮะ
ครับ
ต่อไปฮะอาจารย์นะ
เอาไป8ชั่วโมงนะฮะเข้ามาแล้ว8 ชั่วโมงเข้ามาครับ
นี่กัมพูชาแล้วฮะ 8 ชั่วโมง
ประมาณ10กว่าชั่วโมงฮะจะเข้าปะทะชายหาดนราธิวาสนะฮะอันนี้เข้ามา14ชั่วโมงแล้วนะฮะ
ฮะ
ใน14ชั่วโมงเข้ามาแล้วปะทะชายฝั่งนราธิวาสแล้วเห็นไหมฮะ
นี่นะฮะ
ฮะ
นี่แปลว่าอะไรฮะอาจารย์สีเขียวสีน้ำเงินสีแดงสี
นี่ สีแบบว่า จะเห็นว่าผมก็ลดมาตราส่วนลงนะฮะสีแดงขณะนี้ก็คือ1เมตรละ
ฮะ
นะเพราะฉะนั้นคลื่นจะเข้ามาปะทะเนี่ยอย่างที่ผมเรียนคือคลื่นไม่สูง นะเพราะว่า เกิดล้าความล้าคลื่นเกิดล้าแล้วแล้วน้ำตื้นนะฮะเพราะฉะนั้นความฝืดก็จะมีผลทำให้คลื่นต่ำนะฮะ1เมตร
ฮะ
นะ แต่ประเด็นก็คือว่าคลื่นพวกนี้
นี่คือแถวนราธิวาสปัตตานีแถวนี้นะฮะ
นะนราปัตตานีฮะ14 ชั่วโมง
ฮะ ฮะ
คือประเด็นคือว่า คลื่นพวกนี้มีความเร็วสูง นะฮะเหมือนรถไฟวิ่งเข้ามามันเร็วมากมันปะทะเราตัวขาด
เราคือมันไม่สูงมากสักเมตรหนึ่งก็พอไหวไหมอาจารย์ถ้ามองมุมนั้น
แต่เราอยู่ในทะเลไม่ได้ นะเราอยู่ในทะเลไม่ได้เลยเพราะว่า มีประวัติศาสตร์ตัวขาดเลยนะฮะประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นนี่คอนขาดเลย
ฮะ ซึ่งอันนี้จะต่างกับทางตะวันตกนะฮะ
ครับ
ทางตะวันตกเนี่ยถ้าลอยเรืออยู่กลางทะเลมันยังอยู่ได้นะฮะแต่อยู่ฝั่งเนี่ยเสร็จเลย
10 กว่าเมตร ครับ อยู่ฝั่งเสร็จฮะ
แต่อันนี้อยู่ในทะเลเพราะน้ำตื้นหรือไงอาจารย์ฮะ
คืออันนี้อยู่ในทะเลก็ไม่เป็นไรอยู่ในทะเลไม่เป็นไรแต่ว่าอยู่ริมฝั่งเนี่ยอย่างที่บอกคลื่นมันเร็วมากฮะ
อ๋อริมฝั่ง
ขึ้นมาเร็วมาก
มันจะพาทุกอย่างขึ้นฝั่งหมดอย่างนั้น
ถูกต้องครับฮะมันจะดันเราก็จะเซไปตามมันหมดนะไปปะทะโขดหินอะไรก็แล้วแต่นะเพราะฉะนั้น14ชั่วโมงเมื่อไหร่
ฮะ
เราต้องรู้แล้วว่า14ชั่วโมงจะมานะฮะหลังจากแผ่นดินไหวเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นก็จะเข้าไป16ชั่วโมงปะทะเกาะสมุยเห็นไหมฮะคลื่นก็ใกล้กัน
ครับ โอ้นะฮะโดนสมุยด้วยฮะ
โดนครับเพราะว่าหน้าคลื่นมาทั้งหมดเห็นไหมนี่หน้าคลื่นการใจของคลื่นเดิน นะฮะ
โอ้ผมนึกว่าเวียดนามจะบังนะอาจารย์
นะก็บังไว้ส่วนหนึ่งเวียดนามนี่บังไว้ส่วนหนึ่งแล้วนะแต่ตรงไหนมีช่องมันไปตรงนั้น ฮะนี่คือช่องที่หน้าคลื่นเดิน
คือจะรับเต็มๆก็คือปัตตานีนราธิวาสแต่ไกล
ไกลครับครับ
ถูกไหมฮะไอ้นี่คือทางขึ้นมาทางใต้ตอนบนเนี่ยทางเวียดนามบังให้
ครับ
แต่ก็ยังมีอิทธิพลเป็นยังไงฮะอาจารย์นี่ 16 ชั่วโมง
ยังมีฮะ ก็ลดความแรงลง 16ชั่วโมงเข้าปะทะสมุย
16 ชั่วโมงเข้าสมุย
ครับนี่เข้าสมุย
ฮะ
สุราษฎร์นะฮะ
ระดับอย่างนี้จะทำให้เกิดอะไรขึ้นอาจารย์
ระดับอย่างนี้คือถ้าอาคารก่อสร้างเนี่ยที่อยู่บนทะเลอยู่บนบกเนี่ยที่สูงเกินระดับอย่างนี้นะฮะ ก็คือ จังหวะที่คลื่นเกิดเนี่ย1 เมตรเนี่ยแต่จังหวะน้ำทะเลที่ขึ้นสูงนะฮะน้ำทะเลที่ขึ้นสูงกรณีบ้านเราเนี่ยอาจจะสูงเมตร2
อืม
เมตรเพราะฉะนั้นบวกตัวนี้1
อืม
เมตรก็กลายเป็น3 เมตรเพราะฉะนั้นอาคารที่สูง3 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลางปลอดภัย
อืม
นะฮะกรณีอย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องไปดูทุกผู้ประกอบการหลายอาคารท่านอยู่เหนือน้ำระดับน้ำทะเล3
อืม
เมตรขึ้นไปหรือเปล่า
อ่า
นั่นปลอดภัยแน่นอน
คือจะได้หนีขึ้น
ทันทีมันขึ้นไปไม่ถึงนะ
แต่ถ้าอยู่ข้างล่างมันก็จะแผ่เข้า
แต่ถ้าอยู่ข้างล่าง ถูกต้องครับถ้าอยู่ข้างล่าง คนที่อยู่ชายหาด ต้องรีบขึ้นอาคารทันทีนะฮะอยู่ในชายหาดระดับที่ต่ำกว่า3
ฮะ
เมตรเหนือระดับน้ำปานกลางนะฮะ
ครับ อืม
ต้องหนี
ฮะ
นะหนีอย่างเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นขณะนี้เข้าสมุยแล้วฮะเราก็ต้องเตือนคนสมุยจะว่ายน้ำชายหาดไม่ได้
อ่า ฮะ
ก็ดูหน้าคลื่นนะฮะหน้าคลื่นจะเดินทางต่อเข้า
นี่ที่ผมกำลังจะบอกที่จะเข้าภาคกลางนะเนี่ย
ครับครับจะเข้าอ่าวไทย
นี่คือเข้าอ่าวไทยแล้วเนี่ยฮะที่คือภาคกลาง
ครับครับกำลังจะเข้าครับ
เอาที่16 ชั่วโมง
16 ชั่วโมงเดินต่อไปแล้วนะฮะเจอสมุยแล้วก็เกาะยวนลาย
18 เอาละสิ
18 ชั่วโมงตอนนี้ก็ เข้าปะทะประจวบแล้วฮะประจวบหัวหินเพชรบุรี
แถวนี้นะประจวบหัวหินเพชรบุรี
ฮะแค่นั้น ครับ
แล้วนี่หมดเลยมั้งฮะเนี่ยชลบุรีจันทบุรีระยองตราด
ฮะ จันทบุรีเข้าครับเข้าแต่ว่าอย่างที่บอกสีแดงนี่จางฮะเริ่มไป50 เซนแล้ว ฮะเริ่มขึ้นเริ่มแผ่ว
ปลอดภัยไหมอย่างนี้จ้ะ
คือจะปลอดภัย
หัวหินแถวจันทร์แถวตราดแถว
ครับจะปลอดภัยสำหรับผู้ที่อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล3 เมตรขึ้นไปปลอดภัย
อืม
นะแต่ว่าจะไม่ปลอดภัยสำหรับคนที่อยู่ต่ำกว่านั้น เพราะว่าจึงบอกความเร็วมันมากนะฮะ
อืม
ความเร็วมากเราไม่สามารถจะไปปะทะมันได้
อืม
นะฮะต้องหนีอย่างเดียวนะครับ
ครับทั้งหมดนี้ มีโอกาสเกิดขึ้นจริง
ความเป็นไปได้อย่างที่เราบอกนะฮะว่าขณะนี้มีการมุดตัวกันระดับนั้นแล้วก็พร้อมที่จะดีดนะ
อาจารย์มาพูดนี่ไม่กลัวคนด่าแล้วบอกโอ้มาทำให้คนตกใจแล้วเนี่ย
คือประเด็นคืออย่างนี้ครับ นี่คือประเด็นว่าองค์ความรู้เราต้องให้เขาตระหนักไว้
อืม
นะเพราะว่าถ้าคนไม่มีองค์ความรู้เมื่อไหร่นะฮะ อันตรายมากนะฮะสังคมต้องอยู่บนพื้นฐานของสังคมที่มีความรู้นะแล้วประการที่สำคัญนะฮะคนเข้าใจว่าเวลาเกิดสึนามิเนี่ยน้ำจะลด
ครับ ใช่ฮะ
ใช่ไหมฮะประเด็นนี้กรณีเกิดอ่าวไทยน้ำไม่ลดนะฮะเข้าปะทะเลยเห็นไหมสีแดงเข้ามาบวกไปเลย
คนละอย่าง
คนละเรื่องขึ้นอยู่กับกลไกการเกิดแผ่นดินไหวขณะนี้แผ่นฟิลิปปินส์ดีด
อืม
ดีดก็ตั้งแต่ว่าดีดเข้าหาไทย
อืม
เหมือนกับกรณีที่ปี 47 แผ่นเราดีดไปหาศรีลังกา
อืม
คนศรีลังกาก็ไม่เห็นน้ำลดใช่ไหมขึ้นเข้าปะทะเลยเพราะฉะนั้น
คือมันจะไปลดตรงฟิลิปปินส์
กรณีต่างกันถูกต้องรถฟิลิปปินส์
แต่น้ำมันดีดมาทางนี้
ก็ได้ ถูกต้อง
ตอนที่เกิดเมื่อปี 47 อีกไม่กี่วันจะครบรอบ 6 ปีเนี่ยนะฮะ
6 ปีครับ
ครั้งนั้นเนี่ยมันโดดของบ้านเราน้ำลดก่อน
น้ำลดใช่ฮะ
แล้วไปดีดขึ้นตรงฝั่งศรีลังกา
ไปดีดขึ้นศรีลังกาใช่ครับ
คราว แล้วก็เราค่อยเป็นคลื่นมา
ถูกต้อง
คราวนี้เนี่ยโซนนี้จะไม่รู้
โซนนี้ก็คือไม่มีน้ำลดนะฮะ
ไม่มีสัญญาณน้ำลด
ไม่มีสัญญาณน้ำลดเพราะฉะนั้นเราจะใช้สัญญาณน้ำลดมาเป็นเตือนไม่ได้นะกรณีอย่างนี้นะครับ
ผมควรจะกลัวไหมอาจารย์
เป็นผมผมก็ไม่กลัวครับเพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่าผมย่งอยู่เหนือระดับ3 เมตรเพราะผมไปพักที่ไหนผมก็บอกขอจองห้องชั้น2ถูกไหมฮะอย่างนี้นี่คือความรู้นี่คือองค์ความรู้นะครับ
แต่ว่าคือในแง่ดีคือ
อาคารไม่พัง
มันมีระยะเวลาการเดินทางที่ยาวนานกว่าทางสุมาตรา
ถูกต้องครับ ใช่ฮะ
แล้วก็ความสูงของคลื่น
ความสูงคลื่นก็ต่ำ
ยังต่ำกว่าแต่อำนาจการทำลายล้างก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเพราะมันไม่ได้ชื่อว่าสึนามิ
กว่าเยอะ ถูกต้องถ้าอยู่ในทะเลครับถ้าอยู่ในทะเลนะครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นอาจารย์ยืนยันว่าอย่าไปตื่นตระหนก
ครับอย่าไปตื่นตระหนก
ฮะ
ครับแต่เราก็ต้อง มีความรู้แล้วก็ตระหนักไว้ว่าโอกาสเนี่ยมันมี
ครับ
นะแต่เพียงแต่ว่าถ้าเรารู้ว่าเวลาเราไปพักหรือคนริมชายทะเลเนี่ย
อืม อืม
มันไม่ปลอดภัยเราก็ต้องคอยติดตามเพราะสัญญาณเตือนภัยนี่
ครับ
กว่าท่านจะรู้นะฮะเวียดนามเต็มหมดแล้วฮะ5 ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้น5
ฮะ
ชั่วโมงอีก9 ชั่วโมงมาที่เวลาเหลือเฟือ
หนีทัน
หนีทันแน่นอนแล้วอาคารก็ไม่เป็นไรเพราะว่าอาคารท่านอยู่สูงเหนือ3 เมตร
ครับ
นะฮะนะครับ
ครับเอาละฮะและนี่คือข้อมูลน่าสนใจนะครับจากอาจารย์เสรีนะฮะเป็นองค์ความรู้อย่างที่ว่ารู้เอาไว้เพื่อป้องกันเนี่ยนะครับผู้ชมวันนี้ขอบคุณอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
และนี่คือ